Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอ๊กซ์ซีด ทุ่งกราดคอนโดมิเนียม โครงการรายล้อมด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกมากมาย เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง ขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เอ๊กซ์ซีด ทุ่งกราดคอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจากหน้าสวนไดโนเสาร์พัทยา ขับตรงต่อไปตามทางประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วให้กลับรถ ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.